สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาก้อยเนื้อ
มาเม็ดใหญ่เลย ข้าวคั่วทั้งเม็ดใหญ่ใช่ปะ
ข้าวคั่วเนาะ
ตำตำบ่
อันนี้ออก
เคี่ยว
เคี่ยว
มันใหญ่
เคี่ยวแบบนี้ บ่ เคี่ยวแบบนี้แหม แล้วก็ตัวลุ่มมันหัก เคี่ยวไว้ ได้แล้วเมื่อกี้ เคี่ยวโลด เคี่ยวแบบนี้ มันยังใหญ่อยู่ เดี๋ยวสิบอก
เคี่ยวจะได้บ่เนี่ย เคี่ยวจะฟ้ามันไหวจบเรื่อง
มื้อนี้มาเฮ็ดก้อยเนาะทุกคนเนาะ คนก่อนจั่งใส่
ใส่ได้ใส่ไป
ใส่อีกบ่วงหนึ่ง ใส่ไว้ ใส่อีก
แล้วแต่ผู้ชม
พริกเผ็ดๆ น้ำปลาใส่เนาะ
ดี ดี ดี
เดี๋ยวเอาบีมาใส่ก่อน บีว่ะ บ้านเฮาเอิ้นบี
มันขมๆ ดอก บ่ขม
ใส่เลย พอ พอ
บอกให้พ่อเอาให้ใส่ ยิ่งบอกยิ่งใส่
ตอน โอ้ ก้อยดิบ กินนำกันทุกคน นี่แหละ สิคุยก่อนดอก
แม่ใส่บวงเลยดิ บวงน้อย เรียกผักกาดอันหนึ่งเข้ากัน ถ้าจะเป็นเครื่องในมัน
นี่เนาะทุกคน จะเป็นยังไงไป
นัวบ่
ซิมโลด บวงก็มีอยู่ บ่ก้อยมาเพียบ เพราะเค็ม
ปลาแค่คนแบบกุ้ง สุกแล้วไปเอานะ ไปตักถ้วยขัว ว้าย กินบนของกระทานสีมาแล้ว ตักถ้วยบ่ได้ เออ ไปตัก
ใส่เลย
บ่ ไปตักถ้วยจะมาใส่นี่
มากินข้าวนำกันทุกคน มื้อนี้กินภาพมุมสูงเนาะทุกคนเนาะ ก้อยดิบๆเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ อันนี้โตก้อยสุกเนาะ คนกิน ก้อยดิบมีทั้งแบบดิบและแบบสุกเนาะทุกคน เฮาก็สิกินโตดิบคือกันเนาะ โอ้โห บ่ไหว คนมักกินดิบเนาะ อยู่นำกันสองคน คนหนึ่งมักกินดิบ คนหนึ่งมักกินสุก ตัก อันนี้ แล้วตักกันอีก เบิด อันนี้แบบสุกเนาะทุกคนเนาะ เฮามักกินสุก เพิ่นมักกินแบบดิบๆ ข้าวก็หนึ่งติ๊บใหญ่เนาะ กินกันแบบเห็นๆ เลยเนาะทุกคนเนาะ เปื้อนแหน่หยังแหน่แหละ เปื้อนแหน่หยังแหน่ เหี่ยแหน่ก็ขอโทษขออภัยทุกคน ตับ
ຜັກສົ້ມ.
ຜັກສົ້ມໄດ້ບໍ່?
ລອງຜັກສົ້ມ.
ຕົບເນາະທຸกคน ເຮົາຊື້ມາເຄິ່ງໂລທຸกคน ເຄິ່ງໂລສອງຄົນ.
ໜອນ.
ເພາະມັນມີໜອນແຫຼະ ຂອງປອດສານພິດ ຢາເຂົ້າບໍ່ເຖິງໜ່ວຍ <laughs> ບໍ່ແມ່ນປອດສານພິດຫຍັງເດ້ ຢາເຂົ້າບໍ່ເຖິງໃນໜ່ວຍນັ້ນ ໄປແຕ່ຂ້າງນອກ. ສำหรับคลิปนี้เฮาก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายทุกคน.